Hello everyone, welcome back to the channel for coming futuristic car. วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถยนต์อเนกประสงค์สุดล้ำอย่าง GWM Tank 700 PHEV รุ่นปี 2025 ที่โดดเด่น ด้วยรูปลักษณ์ที่ดุดัน และทรงพลังภายนอกสะดุดตาดอวยกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาอย่างกล้าหาญไฟหน้าแบบเลดแยกชั้น ช่วยเพิ่มความล้ำสมัยเส้นสายตัวถังทรงเหลี่ยมดูแข็งแกร่ง และมั่นคง พร้อมล้ออัลลอยขนาด 22 นิ้วที่ช่วยเสริม บุคลิกบึกบึนในทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสารให้ความหรูหราเหนือระดับด้วยเบาะหนังแนบพยตะเข็บอย่างประณีต พร้อมระบบปรับอุณหภูมิทั้งร้อนและเย็นพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางเพียบพร้อมด้วยหลังคาพาโนรามิกซันรูฟและหน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่ 14.6 นิ้วระบบ Infotainment GWM Coffee OS รองรับคำสั่งเสียงการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และมีระบบควบคุมกลางที่ใช้งานง่ายทันสมัย ในเรื่องของขุมพลัง GWM Tank 700 PHEV มา พร้อมระบบ Plug-in Hybrid ที่รวมพลังของเครื่องยนต์เบนซิน 2 0 ลิตรเทอร์โบคู่เข้ากับมอเตอร์ให้พละกำลังรวมสูงสุดถึง 481 แรงม้า และแรงบิด 850 นิวตันเมตร สามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าได้ไกลกว่า 100 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งรองรับโหมดการขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะทำให้แทง700 เหมาะทั้งขับในเมือง และลุยบนเส้นทางทุรกันดาร ด้านความปลอดภัย GWM จัดเต็ม ด้วยเทคโนโลยี ADAS ครบชุดเช่นระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบเตือนการออกนอกเลน พร้อมช่วยควบคุมรถให้กลับเข้าช่องทางกล้องรอบคัน 360 องศา และถุงลมนิรภัยถึง 9 จุดรวมถึงโครงสร้างตัวถังแบบ Ladder Frame ที่แข็งแกร่งดูดซับแรงกระแทกได้ดีในทุกสถานการณ์ จุดขายสำคัญของ GWM Tank 700 PHEV คือการผสมผสานระหว่างความหรูหราแบบ SUV ระดับไฮเอนด์กับพลังขับเคลื่อนอัจฉริยะที่ประหยัด และทรงพลังโหมดขับเคลื่อนออฟโรดอัจฉริยะกล้องมุมองแบบ Trail View และระบบช่วยขับขี่แบบ AI ทำให้สามารถพารถไปได้ทุกสภาพถนนอีก ทั้งยังมีระบบเสียงโบ14 ลำโพงระบบชาร์จไร้สาย และฟีเจอร์สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยรองรับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ได้ครบถ้วน สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย GWM Tank 700 PHEV เปิดตัวที่ประมาณ 4.69 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเหมาะสมมากเมื่อเทียบกับขนาดรถเทคโนโลยี และฟีเจอร์ระดับพรีเมียมที่มีให้ทั้งคัน สรุปแล้ว GWM Tank 700 PHEV คือรถ SUV Hybrid ที่ครบเครื่องที่สุด ในตลาดทั้งความแรงความหรูความปลอดภัย และเทคโนโลยีล้ำยุคเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถคันเดียวที่ตอบโจทย์ได้ทุกด้านขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเราไว้แล้วพบกันใหม่ กับรถยนต์แห่งอนาคตคันต่อไปสวัสดีครับ